ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้เราก็มาดูพระอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นของคุณอดิศรสุนทรพิทักษ์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด สี่ หก แปด นะครับ หนองบัวลำพูนนะครับ ส่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ คือส่งมาปุ๊บเนี่ยผมจะแน่นอนคุณเช็คมาแล้วหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเวลาที่มาออกรายการรวมศิลป์พระสมเด็จเนี่ย เราก็จะเริ่มฝนใหม่เพื่อประเมินราคาตั้งต้นก่อนนะครับนะหลักเกณฑ์นี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์พระสมเด็จนะฮะไม่ให้ท่านทิ้งนะครับนะฮะถ้าหลายท่านบอกว่าสมเด็จต้องแบบนั้นแบบนี้นะครับ ต้นแบบทั้งหมดเนี่ยเอามาจากไหนฮะนะแต่ถ้าให้ผมดูเนี่ยหลายคนบอกว่าต้นแบบเอามาจากนี้หนังสือเล่มนี้ของเซียนท่านนั้นท่านนี้ผมดูเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้หมดนะผมบอกให้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หมดนะฮะนะฮะนะฮะเราเป็นพุทธพุทธคือวิทยาศาสตร์นะครับพุทธคือวิทยาศาสตร์นะครับพุทธไม่ใช่ผีไม่ใช่พระหูสูตรนะครับนะฮะคุณจะเชื่อจะอะไรก็แล้วแต่ไม่งั้นมันจะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทำไมนะฮะนะฮะปริศนาธรรมอย่างหนึ่งของพระเนื้อผงเนี่ยก็คือนี่แหละฮะให้เรารู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะคือคุณจะเชื่ออะไรก่อนเนี่ยคุณต้องทดสอบเรียนรู้ทดสอบนะฮะผ่านกระบวนการทุกสมุทัยนิโรธมาก่อนทุกสมุทัยนิโรธมาก็คือวิทยาศาสตร์นี่แหละขั้นตอนเรื่องของวิทยาศาสตร์หนังสือทุกเล่มไม่ว่าจะป หนึ่งถึงระดับด็อกเตอร์ปริญญาตรีปริญญาโทอะไรต่างๆเนี่ยใช้หลักใช้หลักในเรื่องของทุกสมุทัยนิโรธมรรคหมดนะฮะหลักวิทยาศาสตร์ในการทดสอบทดลองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้หลักในเรื่องของทุกสมุทัยนิโรธมรรคหมดตอนนี้หลายประเทศหลายเชื้อพันธุ์เผ่าพันธุ์ทั่วโลกนะครับหันมาสนใจศาสนาพุทธมากเพราะว่ามันมีเรื่องของเหตุและผลที่ถูกต้องที่สุดนะฮะตอนนี้ถ้าจะเห็นนะครับหลายประเทศนะครับทหารที่รบในแอฟริกานะฮะของ ยู เอ็น ทั้งหมดตอนนี้หันมากราบไหว้พระสวดมนต์ทุกวันนะฮะนะฮะนั่นก็เพราะว่าพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือที่สุดนะครับอันนี้เป็นพระของคุณอดิศรสุนทรพิทักษ์นะครับสุนทรพิทักษ์นะฮะเราใช้ขมิ้นเพื่อหาค่าสารประกอบของผสมและก็ธาตุมันจะมีสามตัวนะฮะถ้ามันไม่ทำปฏิกิริยาแสดงว่าเป็นธาตุธาตุก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วร้อยกว่าปีแต่ถ้ามันทำปฏิกิริยาสีแดงแบบนี้แสดงว่ามันเจอสารประกอบของผสมนี่คือพระประกวดพระเซียนพระที่สามสิบล้านร้อยล้านห้าสิบล้านนะครับมันจะเป็นสีนี้หมดซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะเพราะมันเพิ่งสร้างใหม่นะฮะอันเนี้ยนะฮะอย่างน้อยระดับหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยระดับหนึ่งเนี่ยก็มีการสร้างแล้วก็มีความเป็นธาตุแล้วในผิวคือความเป็นธาตุเนี่ยไม่ใช่ว่าฝนครั้งเดียวแล้วจะรู้นะครับคือต้องเจาะลึกเข้าไปนะครับแต่วงการพระเครื่องสายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าถ้าเราใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ขมิ้นเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการเช่าซื้อขายเนี่ยมันจะค่อนข้างมาตรฐานและเป็นสากลดีที่สุดนะฮะทำให้เราไม่ทิ้งพระนะครับโอเคนะครับ